มาลูกมา ควรพาน้องไปไกลน้องมันเพิ่งบินรอบแรกเนี่ยวันแรก ออกมาจากบ้านใช่ทีแรกมันหลุดไปเจ็ดวันตอนเด็กนะพี่ แล้วผมก็ไม่เอามันออกมาอีกเลย วันนี้เอาออกมาก็เลยลองโยนดู หายแล้วแยกสองสอง พี่บอยช่วยดูคู่นู้นหน่อยนะ อ๋อคู่นี้ไม่เป็นไรคู่เก่งไอ้คู่นู้นน่ะดินกเด็ก แป๊ดลงก่อนแป๊ด พอดูน้องก่อน สุภาพลงเร็วเร็วพาน้องลงลูก มาเร็วมาเร็ว ไม่ใช่พี่อันนี้ผมเพิ่งปล่อยรอบแรก เพิ่งปล่อยเพิ่งออกมาด้วย first เลยแหละพี่ มาเร็วมาเร็วสุภาพเร็วเร็วเร็ว สีเหลืองตัวใหม่พี่ สุภาพพาน้องลงเร็วเร็ว มาเร็ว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  พอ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 เอาน้องลง โอ้ยสวยงามโอเค บินได้แล้วมี